วันนี้เราก็จะมาแนะนำสบู่จิบิคอลลาเจน สาวๆคนไหนที่ตกขาวจิมิเหม็น จิมิค้าง จิบิเป็นผดผื่น จิบิดำ จิบิด้าน จิบิไม่ฟิต ขาหนีบดำ ก้นดำ ขอบบิกินี่ดำ และจิบิที่ ตกขาวเป็นน้ำ หรือสาวๆที่แฟนไม่ทำการบ้าน แฟนเหม็น อย่าลังเลเลยค่ะ แนะนำให้ใช้สบู่จิบิคอลลาเจน ถ้าสาวๆหรือหนุ่มๆท่านไหนที่มีปัญหา เรื่องเหม็นๆ สบู่ของเราช่วยได้แน่ ทุกคนลังเลอยู่ใช่ปะว่าสบู่มันช่วยได้จริงหรือเปล่า ท้าให้ลองเองแล้วจะรู้ว่ามันใช้ดีจริงหรือไม่ดีจริง แต่สำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆท่านไหนที่มีปัญหาดังกล่าวที่พูดมา ก็ลองใช้สบู่ จิบิคอลลาเจนตัวนี้ได้นะคะ สนใจก็ ทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าไปอาย อย่าไปกลัว อย่าลังเล เช็คน้องสาวน้องชายของคุณให้ดี และภาพรีวิวดังนี้ ดูตามคลิปได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นแค่รีวิวส่วนหนึ่งของลูกค้าที่เขารีวิวกันเข้ามานะคะ ลืมสำหรับสาวๆที่เพิ่งคลอดลูกมดลูกไม่กระชับก็ แนะนำสบู่จิบิคอลลาเจนได้เลยนะคะ จะตอบปัญหาของคุณได้ อย่าลืม จิบิคอลลาเจน ส่วนตัว ของ แม่ค้าเองก็ใช้เองด้วยเหมือนกัน มีกลิ่นหอมค่ะ ติดตัวฟอกได้ทั่วตัวเลยค่ะ ใช่แค่จุดจุดนั้นนะคะ สนใจก็ลืมติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย